วันนี้ วันนี้วันเด็กที่โรงเรียนอุดมนะครับ นี่บีมใส่ชุดธรรมดามา คุณครูบอกว่าให้ใส่ชุดสีสันสดใสวันเด็ก <laughs> ใกล้ถึงหน้าประตูโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่า คุณครูเขาจัดโอ้ยดูสิ โอ้หน้าซุ้ม อ่า นี่ สวยอ่ะบีม ว้า นี่ครับ คุณครูก็แจกขนมแจกลูกอมวันเด็กให้เด็กๆกันครับ บีมก็ไปแล้วครับขึ้นห้องขึ้นห้อง <laughs> นี่เด็กๆก็ใส่ชุดธรรมดาครับ ชุดอยู่บ้าน มาร่วมกิจกรรมวันเด็กที่โรงเรียน ไปแล้วบีมเขาขึ้นห้องไปแล้วครับ ตอนนี้ ครับตรงนี้มีของรางวัลที่ โรงเรียนเขาเตรียมไว้ให้เด็กๆเล่นกัน โอ้เยอะแยะเลยครับ โอเค เดี๋ยวแม่บีก็ส่งน้องบีมเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่บีกลับบ้านแล้วนะคะ